อนบ้านนี่เข้าหลายงวดซ้อนเลยบ่ครับพ่อ
สามสี่งวดติดๆ มาเลยเด้ จ่มหาอยู่หลายช่องก็เลยบ่เห็นเพิ่นมาก็เลย
ได้โอกาสดีเลยมื้อนี้
มื้อนี้ก็ถือว่าได้โชคไปนำแล้วนี่มื้อนี้ เพราะว่าไปเอามาเมื่อคืนนี่เลขต่างประเทศเนาะ ข้ามโขงไปฝั่งลาวมื้อแลง
แต่ว่ารัฐบาลไทยเฮานี่ออกวันที่ 17 มกราเด้อพ่อเด้อ
17 มกรา
ครับผมครับ
แต่ก็ได้ไปไว้แล้วล่ะ ของรัฐบาลไทย
ครับ
ได้มาแล้วไปเอา ตัวนี้เลขความฝันดอก
ความฝัน
ครับ ลองเบิ่งความฝันก่อน เพราะว่าช่วงนี้คือจังฝัน คือจังเข้าท่าแน่
งวดที่แล้วเป็นจังได๋ครับพ่อ รัฐบาลไทยเฮา
งวดที่แล้วผิดแต้มหนึ่งยังว่า โอ้ย เสียดายอยู่
พ่อได้ตัวใดครับงวดที่แล้ว
ลด คันลดก็ลดแต้มหนึ่งแค่นั้นนะ
ครับผม
ทุกงวดเลยยังว่า โอ้ย เสียดายอยู่ งวดใดงวดนั้นเอง งวดนี้คิดว่ามันสิหลุดหรือบ่ บ่ฮู้ คิดว่าคือสิบ่หลุดดอก คิดว่าคันหลุดก็หลุดแต้มหนึ่งคือเก่าล่ะ
พ่อฝันว่าแนวใดครับผม งวดที่แล้วที่ผ่านมา
งวดเดียวนี้นี่บ่ ที่ 17 นี่บ่
งวดที่ผ่านมาไอ้ที่ว่ามันหลุดแต้มหนึ่งอะ
ตอนนั้นไปเอากับไอ้ตะเคียน ต้นตะเคียน
โอ้ ไปเอากับต้นตะเคียน
กับเจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นตอนนั้น หลุดแต้มหนึ่งนั่น โอ้ เสียดายอยู่
ครับผม
ความฝันก่อน เพราะว่าความฝันมันเริ่มฝันเข้าแน่แล้วนะ มันเริ่มแม่นอีกแล้ว
เริ่มแม่นอีกแล้ว
ครับ ซ้อมๆ เบิ่งมาสองสามงวดมานี่ โอ้ เอาความฝันก่อนงวดนี้ว่าลองมันก่อน
ครับผม
เออ ก็เลยว่าเอาความฝันก่อนละงวดนี้
ฝันว่าจังลักษณะใดครับผม
ฝันว่าเด็กน้อยมันบอกกัน มันบอกกันว่า เพิ่นว่าเลขมันออกแล้ว เพิ่นว่า
ครับ
ผมก็เลยได้ยินนะ ได้ยินก็เลยไปถามมัน ถามเด็กน้อยน่ะ ก็เด็กน้อยก็บ่แม่นน้อยแฮงดอก มันก็ใหญ่พอฮู้จักความแล้วล่ะ มันว่าเลขมันออกแล้ว เพิ่นว่า ออกตัวใดแล้วว่า 861 เพิ่นว่า 861 บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็ เพิ่นถืกอยู่ได๋หมู่เพิ่นน่ะ เด็กน้อยน่ะ เพิ่นว่าถืก 100 คูณ 100 ก็ไปเบิ่งบิลเบอร์เพิ่นอยู่ ถืกอีหลีของมัน มันก็เขียนว่า 861 100 คูณ 100 ผมจนได้ไปเบิ่งนำมันน่ะ ห้วยว่า คือสิถืกหลายแท้ว่าโตนี่
ครับ
บอกกับเด็กน้อย เด็กน้อยก็ใหญ่เติบแล้ว 10 กว่าปีแล้วล่ะ มันบอกกันสองคนน่ะ
ครับ
ฝันคืนเดียวได้เลขสองโตเลยยังว่า
ฝันในคืนเดียวได้เลขสองตัว
สองโตเลย
สองตัวนี่คือได้บนได้ล่าง
บนล่างเลย คืนเดียวเลยเด้นั้น
ครับผม
เพราะว่ามันก็ยากแจ้งเนาะ ก็เลยตื่นขึ้นก็เลยนอนอีก นอนอีก พอส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้อีกตัวหนึ่ง คืนเดียวนั่นล่ะ ตั้งแต่บุญมาก็บ่ฝันเห็นเด็กน้อยนั่นเลย บัดนี้มาฝันเมื่อวานนี่
ครับ
ฝันว่าเขาอัด เขากระบอกไม้ไผ่เนาะ เขาคล้ายๆ ว่าหยดเทียนใส่ละ ใส่ในกระบอกเลยล่ะ อัดไว้ อัดไว้ เป็นแผ่น เป็นแผ่น
ครับ
เพิ่นว่านี่เลขอัดไว้ให้นี่ เพิ่นว่า สิเอาไว้ให้นะ แต่ว่าจักสิเป็นตัวใดบ่ฮู้
ครับ
ที่ 17 นี่มั้ง คิดว่าเด้
ครับ
เพิ่นว่านี่ละเลขเพิ่นอัดไว้ให้แล้ว เพิ่นว่า
อัดไว้ให้แล้ว
เออ อัดไว้ให้แล้ว ใส่กระบอกไม้ไผ่อย่างดี
ใส่กระบอกไม้ไผ่ไว้
ครับ เป็นชั้น เป็นชั้นอยู่ สามชั้น
ครับ ในความฝันได้เปิดเบิ่งบ่ครับพ่อ
บ่ บ่ได้เปิด เพียงแต่เพิ่นเว้าว่าอัดไว้ให้แล้วละเลขนี่ เพิ่นว่า
เฮ็ดจั่งใดน้อสิได้ฮู้เลขตัวนั้น
ก็เอาเลขตัวนี้มานี่ล่ะนี่ มาฝันนี่ ครั้งหลังเมื่อวานนี่เอง
โอ้ หมายถึงว่าฝันได้ตัวเลขมาแล้ว
ตัวเลขได้มาแล้ว มาฝันเอาเมื่อวานนี่แหม
เพิ่นอัดไว้ให้แล้ว หมายถึงว่าเลขอยู่แล้ว
อยู่แล้ว มัน อ๋อ เมื่อคืนนี่ คืนก่อนเนาะฝันนั่น
ครับผม
ก็เลยเพิ่นว่าเลขอัดไว้ให้แล้วล่ะ ก็เลยสบายใจแล้วล่ะว่าผู้ว่าได้เลขตัวนี้มาแล้วนะ เลขความฝันนั่นล่ะ ที่ว่าฝันมื้อ โอ้ ฝันมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ
ครับ
ก็เลยว่ามั่นใจอยู่จักเทื่อล่ะ โชคเบิ่งแหน่
ครับผม ครับ
เออ ก็บางเทื่อก็เป็นจั่งบุญวาสนาเฮาค้ำกันได้ หรือว่าไปนำกันได้ มันก็อาจจะได้อยู่ได้เนาะ
ครับผม ครับ
ของมื้อนี้มันก็บ่ได้แน่นอนดอก
แล้วอยู่แม่ตะเคียนนี่เพิ่นเป็นจั่งใดพ่อ เพิ่นให้บ่ เพิ่น โอ้ เพิ่นอันนี้บ่
ฝันมื้อนั้น ฝันว่าเพิ่นลงมาจากต้นมันนั่งเฮียงกันสามคน สามนางน่ะ นั่งเฮียงอิงกับต้นมันนะ แต่ว่ามันอยู่ฝั่งทางนี้ แต่ก่อนไปเอา ผัดไปเอาฝั่งทางนี้
ครับผม
บัดนี้มาฝันแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ฝั่งข้างทิศเหนือนะ ต้นตะเคียนคู่น่ะ
ครับผม
ก็เลยได้ไปเมื่อวานนั่น พวกเพิ่นมาก็เลย เพิ่นพาไปก็ไป เฮ็ดพอให้เพิ่นพอแล้วๆ ไปวัดเนาะ
ครับผม
ก็ได้ตัวเลขมาอยู่ดอกตัวนั้นก็ได้ แต่ว่าผมว่าสิเอาความฝันหรือสิเอาตะเคียนเท่านั้นล่ะ มันมี
เอาเลขของพ่ออย่างเดียวเลย คือเลขที่เอาเมื่อวานน่ะคือสิบ่เอา
บ่เอาเนาะ
เอาแต่เลขความฝันของพ่อ
เอาแต่เลขความฝันเนาะ
แรกๆ อีหลีเลย
เออ นี่แหละ เริ่มแรกเลยเลยนี่
เลขที่อัดไว้นะครับ
เลขที่อัดไว้ที่เพิ่นได้เลข
นี่ล่ะนี่
ที่พ่อมาฝันไว้แล้วเพิ่นมาอัดไว้ให้
นี่ที่นี่ ครับ ตัวนี้ที่
บ่พ่อ
เลขล่างก็คือนี่แหละ เพิ่นก็ให้ละสองตัวนี่
อัดไว้แล้ว น่าจะอยู่แล้ว
อัดไว้แล้ว เพิ่นใส่กระบอกไว้อย่างดีเลย
ใส่กระบอก
มันเป็นกระบอกไม้ไผ่ล่ะ แต่มันก็ยาวๆ เนาะ มันก็
ครับ
คือเพิ่นเฮ็ดเทียนนั่นล่ะ มันหยดลงไป ลงไป มันก็เต็ม มันก็อัด อัด อัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นไว้นะ
ครับผม
โอ้ย ว่าเพิ่นอัดเลขไว้ให้แล้วนี่
ถือว่าฝันดี
ฝันดีอยู่ เพิ่นก็ว่านี่ล่ะเลขอัดไว้ให้แล้ว เพิ่นว่านะ ก็สิมั่นใจแน่จักหน่อยนี่
เอาตัวเลขไปเบิ่งว่าล่ะว่าเพิ่นให้ตัวใด
นี่เนาะ นี่เด้อ น้องเอฟซีลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งแน่นี่ ผม นี่เลขความฝันแน่นี่ บ่ได้ไปเอากับตะเคียนหรือว่าจอมปลวกจอมหยัง บ่ได้ไปเอา นี่คือเลขความฝันอย่างเดียวเลย
แนวทาง 17 มกราคม
นั่นตัดนี่มันก็สิหลายหางคือว่าล่ะเนาะ
แต่เลขที่วงกลมตัวเดียวนะพ่อเนาะ
เออ แต่วงกลมนี่ที่ได้นี่เลขสองตัว 95 นี่ ที่ว่าได้สองเลขคือเดียว ได้ตัวนี้แล้วมาได้ตัวนี้อีกนี่ ตัว 95 นี่
วงกลมไว้เมื่อกี้
ก็มัน วันนี้ก็ผมก็เลยตัดเอา 61 ไว้ไปนี่ จากสามตัวนี่นะ
ครับผม แต่ที่
ก็คิดว่าเลขละ
แต่ที่วงกลมไว้ก็คือ
นี่ละฝันคืนนั่นละได้สองเลขนี่ ได้ตัวนี้แล้วก็มาได้ตัวนี้
สองตัว สาม
สองตัวล่างบนนะว่า คิดว่านะ ผมว่าล่างบนนะ
ครับผม
นี่ล่ะพิจารณาซอยกันเด้อว่าพอเป็นไปได้ บางเทื่อก็พี่น้องพอเอฟซีเพิ่นได้อยู่ได้กินนะ เป็นจังบุญวาสนาบุญบารมีเฮาสิได้ อยู่นำกัน มีอยู่มีกินนำกันไป
เพิ่งครั้งแรกหลวงพ่อเคยฝันแบบนี้ เลขอัดเคยฝัน
บ่เคยเลยนี่
ครั้งแรกเลย
ได้เลขนี้มาก็ฝันเทื่อเดียวแล้วก็อยู่เลย เพิ่งมาฝันนำเมื่อวานมื้อก่อนนี่
บ่ ฝันลักษณะนี้ไหม ฝันว่าแบบพอแต่ได้เลขมาโพดแล้วเพิ่นมาอัดเลขอัดหยังให้นี่ แสดงว่ากำลังเห็นเทื่อแรกเลยบ่
ครั้งแรก
กำลังฝันเทื่อแรกเลย
บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อนี่
บ่เคยฝันเป็น
ครับ บ่เคย เพิ่งฝันคืนก่อนนี่ล่ะ 2 มื้อที่ผ่านมานี่ล่ะ ก็เลย
ครับผม
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเลขรัฐบาลไทยก็มันก็เลยว่า
ครับผม
ได้แล้วล่ะว่า
เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
เป็นแนวทางให้เนาะ
เป็นเพียงแค่แนวทาง
จะได้ก็อย่าว่ากันเด้อ ผิดถูกก็จักเฮ็ดจังได๋เนาะ บางเทื่อเพิ่นสงสารหรือว่าเมตตาสงสารเพิ่นก็อาจจะให้โชคลาภหรือว่า
ครับ
ประทานพรให้ก็เป็นไปได้ของหมู่นี้ ครับ จังได๋ผมก็พยายามอยู่ดอก ภาวนาให้
แล้วพ่อคิดว่าคนที่มาเข้าฝันนี่คิดว่าสิเป็นไผ
คนเฒ่า
เป็นคนเฒ่า
คนเฒ่า คนที่มาอัดนั่นเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย ผู้เฒ่าผู้ชาย
เพิ่นอัดก็เห็นอยู่ได้เพิ่นอัดน่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกตัวเลข เพียงแต่เพิ่นว่านี่แหละเลขสิอัดไว้ให้นี่เพิ่นว่า
สิแม่นเป็นพ่อปู่อยู่ดอนปู่ตาบ่ ว่าที่พ่อเคยไปขอ
นั่นติ บ่ ว่า ตัวนั้นบ่แม่นนะ
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นดอก ตัวนี้มันคนดำๆแน่ดอก ดำๆ
ผีตาผียายผี
ผีปู่ผีย่าน่ะบ่เนาะ คิดว่านะ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษตั้งแต่พุ้นละ พ่อก็จำบ่ได้คือว่าที่มันก็
เอาเดี๋ยวเอากระดาษลงให้พ่อเนาะ
จังใดก็นี่แหละ ลองเบิ่ง
ครับผม
เป็นเลขอัดของ
บ่มีหลายหางครับ
ผมมักหลายกว่าเลขอัดเลย มักหลายบ่เลขอัดของพ่อนี่ พ่อมักหลายกว่าเลขอื่นบ่
มักโตนั่นแหละน่ะ โต 95
คือมักหลายบ่พ่อ
มักหลาย 95 กับ 61 น่ะ
ครับ
95 กับ 61 นี่มักแฮง
ครับ สองเลขน่ะ สองหางน่ะ แต่สามโตก็ซื้อเอา ลองเบิ่งนี่ก็ได้นะ 861 หรือ 168 ก็แล้วแต่มักนะ ก็แล้วแต่สลับ
เอาลง 6 กับ 9 ด้วยครับเด้อ FC
นั่นล่ะ นั่นล่ะ 6 กับ 9 นี่แหละ โอ้ สำคัญแฮงเด้อ
ครับ สำคัญแฮง
คันมี 6 ก็ต้องมี 9 ถ้าบ่ 9 ก็ 6 แค่นั้นเอง มันกลับไปกลับมา เลขมันเคยเป็นแบบนั้นนะ ก็มันก็เลยว่า โอ้ ให้ FC อย่าจังใดก็อย่าลืม 6 กับ 9 ล่ะ ตัวอื่นบ่มีปัญหาดอก ตัวอื่นมันบ่ค่อยเปลี่ยนแปลงดอก มันมีเปลี่ยนตัวเดียวนี่
ขอให้งวดนี้เข้าตรงๆ งวดว่าหั้นหลุดแค่แต้มเดียว
ครับ แต้มเดียวทุกงวดเลยแหม โอ้ ว่าซักเลยว่าจังได๋เนาะ นี่เนาะ
ตัวที่พ่อได้เป็นอิหยังว่าหั้นเป็น 09 บ่
ตัวนั้นไปเอาตัว 09 เลขนี่เลขลาว ลาวพัฒนานี่
บ่ อันรัฐบาลไทยเฮาที่ว่ามันหลุดแต้มหนึ่ง ของพ่อหลุดอิหยังก่อน
มื้อนั้นได้มาตัวใดเนาะนี่เนาะ จำบ่ได้
บ่ ที่มันหลุด หลุดตัวใด หลุดเลข
สามสี่งวดที่ผ่านมานี่หลุดทุกเที่ยว แต่ว่าหากแต้มเดียวแต้มเดียวทุกเที่ยวนะ ได้เกือบทุกงวดก็ว่าได้
ครับ
แต่หากมันพลาดแต้มเดียวแต้มเดียวมันขึ้นอยู่แต้มหนึ่ง ถ้าซั่นมันก็ลดแต้มหนึ่งส่ำนั้นเองก็มัน ว่ายามใดมันสิเข้าตรงๆ เลยเนาะ จักเทื่อว่าสิจับแบบใด ว่าสิตัดแบบใดเนาะ จังสิได้ นั่นล่ะ ต้องบ่หลุดหลาย แต้มเดียว
งวดนี้อาจสิบ่หลุดก็ได้ครับเนาะ
งวดนี้ก็คิดว่าคือสิบ่หลุดดอก
ครับผม
อัดไว้ขนาดนี้สามชั้น
อัดไว้ส่ำนี้เนาะ
อัดไว้สามชั้นปานนี้
นั่นติ พ่อก็ว่า
ยากครับ
ครับผม
นั่นล่ะ จังว่าจะให้บ่ซักมา หาแนวทางให้เอฟซีแน่เนาะ เพื่อได้อยู่ได้กินนำกันเนาะ พ่อเองก็บ่ได้ฮู้พ่อมัน
ครับผม ครับ
บ่ได้ฮู้เลขเบอร์
ตัวใดมาสิบอกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ฝันจังใดก็เล่าให้ฟังกัน
เออ มันก็เบิ่งกันไปซั่น ได้เสี่ยงโชคนำกันไปเนาะ
ครับผม ครับ
เออ ผิดถืกก็เป็นของเป็นเพียง
สุดท้ายนี้ก็ให้พ่อได้บอกเอฟซีเนาะ เป็นจังใดสำหรับแนวทางมื้อนี้ อวยพรให้เอฟซีนะพ่อ
บ่เอาบ่ลาวนี่
พ่อ
เอาบ่ลาว บ่ เออ เอาเอาตัวรัฐบาลไทยเฮาเนาะ
ครับผม
ยัง
ครับผม
สองสามมื้อก็ถึงแล้ว
ครับผม ท้ายนี้ก็ให้พ่อเฮาโชว์ตัวเลขเทื่อนึงก็ได้นะ
เอาโชว์อีกเทื่อนึงเนาะ เด้อ เอฟซีเด้อ รักษาเพิ่น ดูแลเพิ่น ไปไสมาไสก็ให้เดินทางตลอดปลอดภัย ขอแต่มีสิ่งดีๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่า